ครับผมอรัญ พันธุมจินดา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคชาติพัฒนา เมื่อวันที่ 9 ถึง 11 กรกฎาคมที่ผ่านมา จังหวัดนครราชสีมาได้จัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปี 2568 แห่เทียนโคราชศาสตร์ศิลป์ถิ่นย่าโม โดยความร่วมมือระหว่างกระทรวงวัฒนธรรม จังหวัดนครราชสีมา เทศบาลนครนครราชสีมา พร้อมทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ได้ร่วมกันจัดขึ้นณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี โดยมีท่านนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในพิธี มีผู้เข้าร่วมงานประมาณวันละ 50,000 คน ซึ่งเป็นการสืบสานวัฒนธรรมไทย เป็น Soft Power ส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจ ผมได้ลงพื้นที่พูดคุยกับผู้ผลิตและจำหน่ายผ้าไหมปักธงชัย ของดีเมืองโคราช สินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI ได้ทราบข้อมูล จากนายกสมาคมไหมไทย คุณศักดิ์ชายบุญญานุสิทธิ์ ว่าภายหลังจากสถานการณ์โควิด -19 ยอดขายผ้าไหมลดลงประมาณ 50% ผู้ประกอบการรายย่อยต้องเลิกกิจการไปแล้วประมาณ 20% เนื่องจากผู้ซื้อส่วนมากเป็นกลุ่มผู้ใหญ่ที่มีกำลังซื้อค่อยๆลดลง ในส่วนของกลุ่มคนรุ่นใหม่ยังไม่นิยมซื้อผ้าไหมไปใส่ เนื่องจากมีราคาสูงเมื่อเทียบกับเสื้อผ้าทั่วไป และแบบของผลิตภัณฑ์ไม่ทันสมัย หากได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐในการศึกษาวิจัยตลาด ว่ากลุ่มผู้บริโภคในปัจจุบันมีความต้องการอย่างไร และจัดอบรมความรู้ให้แก่ผู้ประกอบการ ในการพัฒนารูปแบบก็จะเป็นประโยชน์ต่อชาวบ้านและผู้ประกอบการ จากสถานการณ์ดังกล่าว ผมขอให้สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว เข้าไปช่วยเหลือในการวิจัยตลาด เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคในปัจจุบัน และให้สอดคล้องกับรสนิยมของคนรุ่นใหม่ รวมทั้งสนับสนุนด้านการตลาด ขยายตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ ให้แก่ชาวบ้านและผู้ประกอบการผ้าไหมปักธงชัย Soft Power เมืองโคราช Soft Power ไทยแลนด์ขอบพระคุณครับ